คำเตือน คลิปนี้ สิบแปด บวกนะครับ เนื่องจากมีความรุนแรงค่อนข้างสูง ใครที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี กรุณาเชิญผู้ปกครองมานั่งดูเป็นเพื่อนนะครับ หลายคนคงอาจเคยได้ยินเรื่องราวสุดสะเทือนใจ เกี่ยวกับเหตุการณ์ความโหดร้ายของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในกัมพูชา ที่มนุษย์ทำร้ายเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอย่างทารุณ มันช่างเป็นเรื่องราวที่ชวนขวัญผวา ถือเป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติยุคใหม่ ที่ทำให้ชาวกัมพูชาอย่างน้อย หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนเสียชีวิต และล้วนเป็นผู้ทรงภูมิปัญญาในเกือบทุกๆด้าน ทั้งหมอ ครู นักวิชาการ ผู้มีความรู้ความสามารถทั้งในด้านวิศวกร วัฒนธรรม ล้วนถูกสังหารไปจนหมด ทำให้เขมรสิ้นชาติด้วยเหตุนี้ กัมพูชาจึงเป็นประเทศที่อารยธรรมแทบจะสูญสลายหายไปจนหมดสิ้น เพราะความที่คนมีความรู้ความสามารถ ถูกกวาดล้างและสังหารไปจนหมด บางคนก็มาหลบอยู่ในไทย แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมไทย เอาไปเผยแพร่ที่นู่นอีกต่างหาก วันนี้เราจะมาย้อนเหตุการณ์ในครั้งนั้น ที่ทำให้เขมรสิ้นชาติมาจนทุกวันนี้ครับ แต่ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เรื่องนี้เริ่มต้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลง ฝรั่งเศสได้ให้สิทธิปกครองตนเองแก่กัมพูชาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า แต่สถานะยังถือเป็นอาณานิคมอยู่ ช่วงระหว่างนั้น กัมพูชามีการให้ทุนส่งคนไปเรียนที่ฝรั่งเศส หนึ่งในนั้นก็คือพลพต การได้ทุนไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสนี้ เป็นจุดเริ่มต้นในการเปิดโลกที่ทำให้เขาได้เรียนรู้ทฤษฎีสังคมศาสตร์ใหม่ๆ และได้รู้จักเขียวสัมพันธ์ทั้งคู่มีความคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศตัวเองที่ชาติตะวันตกเข้ามาวางรากฐานที่ทำให้ผู้คนสุขสบายเกินไปจนขี้เกียจ ทำให้ฝรั่งเศสปกครองได้ง่ายดาย นายเขียวจึงเสนอวิธีการปกครองที่เหมาะแก่ประเทศกัมพูชาก็คือ ลบล้างกฎเกณฑ์และเรื่องราวทุกอย่างของชาติตะวันตกที่เคยวางรากฐานการปกครองกัมพูชาเอาไว้ ยุติการแสวงหาผลประโยชน์ในทุกทางแล้วให้ประเทศกัมพูชาเจริญในการปกครองแบบชนบท ไม่มีเมืองใหญ่ ไม่มีโรงงานอุตสาหกรรม ไม่มีระบบเงินตรา และไม่มีการศึกษา พลพตจึงเกิดความคิดที่จะนำทฤษฎีนี้มาใช้กับประเทศกัมพูชาในอนาคต พลพตจึงได้จัดตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ขณะที่ศึกษาในฝรั่งเศส และยังได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์ในฝรั่งเศสอีกด้วย ต่อมาเจ้านโรดมสีหนุได้เกิดขัดแย้งกับนักการเมือง และมีกระแสล้มล้างราชวงศ์เกิดขึ้น สีหนุเลยทำรัฐประหารยึดอำนาจในปี สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบห้า แต่งตั้งตนเองเป็นกษัตริย์และนายกรัฐมนตรีชั่วคราว ทำให้กลุ่มนักศึกษาที่ปารีสไม่พอใจการกระทำนี้ และได้เรียกสีหนุในเชิงประณามว่า คนทรยศต่อชาติ พลพตจึงส่งจดหมายปิดผนึกไปยังสมเด็จสีหนุ ต่อว่าว่าเป็นฆาตกรประชาธิปไตย ทำให้ถูกระงับทุนการศึกษาในเวลาต่อมา ในเวลานั้น ชาวเวียดนามตั้งกลุ่มติดอาวุธที่เรียกว่าเวียดมิน เพื่อปลดปล่อยเวียดนามให้พ้นจากการปกครองของฝรั่งเศส พลพตได้กลับมายังกัมพูชาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และได้เข้าร่วมกับเขมรเวียดมิน ที่มีทั้งคนเขมรและเวียดนามเป็นสมาชิก พลพตรวบรวมคนที่มีแนวคิดเหมือนกันก่อตั้งพรรคประชาชนขึ้น เพื่อเข้าชิงตำแหน่งในการเลือกตั้งปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถือเป็นพรรคหนึ่งที่มาแรงมากในขณะนั้น ทำให้เจ้าสีหนุตัดสินใจสละราชสมบัติ และลงมาเล่นการเมืองอย่างจริงจัง และจัดตั้งพรรคสังคมราษฎรนิยมขึ้น ส่วนบัลลังก์ก็ยกให้พ่อคือสมเด็จพระนโรดมสุรมฤต ทรงดำรงตำแหน่งกษัตริย์แทน เจ้าสีหนุเป็นฝ่ายชนะเลือกตั้งโดยไม่ต้องสงสัย เพราะมีทั้งกำลังตำรวจและทหารอยู่ในมือ และได้ปกครองประเทศแบบพรรคเดียว ทำให้ฝ่ายซ้ายของกัมพูชาหมดหวังที่จะต่อสู้ตามกฎหมาย เขาจึงแอบสะสมกำลัง โดยฉากหน้าพลพตเป็นครูสอนหนังสือ แต่เบื้องหลังก็เป็นตัวการติดต่อประสานงานต่างๆอยู่อย่างลับๆ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม พระบิดาของพระเจ้าสีหนุทรงสวรรคต ทำให้พระเจ้าสีหนุได้ดำรงตำแหน่งสองควบนั่นคือพระมหากษัตริย์และนายกรัฐมนตรี แต่พระองค์เจอปัญหารอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวในการบริหารประเทศ การเมืองที่กำลังร้อนระอุ เกิดกระแสความไม่พอใจในการรวบอำนาจครั้งนี้ ทำให้เกิดการจลาจลขึ้น ถึงขั้นต้องยุบสภาเลยทีเดียว และมีการเชิญสมาชิกฝั่งซ้ายมาเข้าพบโดยให้เหตุผลว่า เพื่อต้องการคุยเรื่องการปกครองใหม่ร่วมกัน พลพตเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ถูกเรียกตัว แต่ด้วยความที่ไม่ไว้ใจ จำต้องลี้ภัยไปขอความช่วยเหลือจากเวียดนามเหนือ และจัดตั้งกองกำลังเป็นเขมรแดงขึ้น แต่ในตอนนั้นเวียดนามเหนือกำลังสู้รบกับสหรัฐ ทำให้ไม่สามารถช่วยพลพตได้มากนัก เขาเลยเดินทางไปยังประเทศจีน และได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี และได้เห็นการปกครองแบบคอมมิวนิสต์แบบสดๆที่นั่น และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า กัมพูชาได้มีการจัดการเลือกตั้ง และอำนาจก็ย้ายมาอยู่ฝ่ายขวาในการชนะที่นั่งสภาไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้แทนจากพรรคคือลอนนอน ได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี และเปิดศึกกับเขมรแดงนับแต่นั้น โดยมีคำสั่งให้ชาวบ้านหยุดขายผลผลิตทางการเกษตรแก่ฝ่ายคอมมิวนิสต์ด้วยการบังคับเอาปืนจ่อให้ขายกับรัฐบาลเท่านั้น ซึ่งกดราคาจนทำให้พวกเกษตรกรไม่พอใจและลุกฮือขึ้นมาประท้วง ลอนนอนก็จัดการอย่างรุนแรงจนมีคนตายมากมาย ภาพลักษณ์ของลอนนอนจึงกลายเป็นคนโหดร้ายในสายตาประชาชน ทำให้ประชาชนเข้าไปร่วมกับฝ่ายคอมมิวนิสต์แทน จากนั้นเป็นต้นมาสงครามกลางเมืองก็เริ่มต้นขึ้น พลพตได้ก้าวเข้ามาเป็นผู้นำสูงสุดของกลุ่มเขมรแดงที่เรียกว่าประธานพรรค มีผู้ติดตามนับร้อย และสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม สมเด็จสีหนุเสด็จเดินทางไปรักษาตัวที่โซเวียต นายพลลอนนอนถือโอกาสล้มล้างระบบกษัตริย์ยึดอำนาจมาไว้เป็นของตนเอง และสั่งกวาดล้างชาวเวียดนาม ส่งผลให้ชาวเวียดนามนับพันในกัมพูชาถูกสั่งฆ่า แล้วนำศพไปทิ้งแม่น้ำโขง และตั้งเป็นประเทศสาธารณรัฐเขมร แม้จะมีประชาชนกัมพูชาส่วนมากลุกขึ้นมาประท้วง ก็โดนทหารจัดการอย่างรุนแรง จนมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บมากมาย สีหนุที่ไร้บัลลังก์ได้เดินทางไปยังปักกิ่ง เพื่อพูดคุยกับโจเอินไหล มีการเชิญผู้นำเวียดนามเหนือเข้ามาร่วมด้วย สีหนุถูกแนะนำให้ร่วมมือกับเขมรแดงเพื่อโค่นล้มลอนนอน สีหนุจึงตกลงกับข้อเสนอแนะดังกล่าว ทำให้คนที่สนับสนุนสีหนุและคนที่เกลียดลอนนอน ต่างมาร่วมมือกันจากเพื่อนเป็นศัตรู จากศัตรูมาเป็นเพื่อน ทำให้เขมรแดงมีความยิ่งใหญ่ขึ้นทั้งด้านกำลังคนและกำลังทรัพย์ อเมริกาได้ทิ้งระเบิดถล่มกัมพูชา เพราะเวียดนามเหนือได้บุกเข้าไปโจมตีลอนนอน ทำให้เวียดนามใต้และอเมริกาส่งกำลังมาช่วย ชาวบ้านที่โดนผลกระทบดังกล่าว จึงโกรธแค้นลอนนอน และเข้าร่วมกับเขมรแดงมากขึ้นกว่าเดิม และเกิดสงครามกลางเมืองระหว่างลอนนอนและเขมรแดงขึ้นหลายครั้ง ส่วนใหญ่เขมรแดงจะเป็นฝ่ายชนะ เพราะเขมรแดงโหด รบเก่ง ในขณะที่ฝ่ายรัฐบาลมีแต่ปัญหาคอร์รัปชัน และทหารหนีทัพและอ่อนแอ ช่วงนี้เขมรแดงเริ่มให้ทุกคนแต่งตัวเหมือนๆกันเพื่อความเท่าเทียม นั่นคือใส่ชุดดำ ผ้าขาวม้าลายขาวแดง และสวมรองเท้าที่ทำจากยางรถยนต์ เมื่อเห็นท่าไม่ดี ลอนนอนจึงชิงลาออกและหนีไปในเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เมื่อผู้นำหนีไป ทหารก็พากันยอมแพ้ กรุงพนมเปญก็ถูกยึดโดยเขมรแดงได้สำเร็จ ประชาชนต่างโห่ร้องยินดี และยกเขมรแดงเป็นวีรบุรุษผู้ปลดปล่อยประชาชนจากความโหดร้ายจากเผด็จการ ทหารชุดดำเดินทางเข้ากรุงพนมเปญ ประชาชนต่างสวมกอด เพราะคิดว่าการเมืองที่วุ่นวายในเมืองหลวงคงจะสงบลงเสียที แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่า ต่อแต่นี้คือหายนะที่แท้จริง วีรบุรุษที่พวกเขายกเป็นผู้ปลดปล่อยนั้น จะมอบความเลวร้ายให้กับพวกเขามากกว่าลอนนอนซะอีก ในปีดังกล่าวพลพตกล่าวว่าเป็นปีที่เริ่มศักราชใหม่ของเขมรหรือเรียกว่าเป็นปีศูนย์ ต่อแต่นี้เขมรจะเปลี่ยนโฉมเป็นประเทศที่มีประชาชนมีฐานะเท่าเทียมกันและแล้วทฤษฎีของเขียวสัมพันธ์จึงถูกปัดฝุ่นเพื่อนำมาใช้รูปแบบการปกครองของเขมรแดงมีจุดประสงค์เพื่อสร้างสังคมใหม่โดยใช้รากฐานทางอุดมการณ์ที่เรียกว่าอุดมการณ์ปฏิวัติแบบเบ็ดเสร็จที่มีการรักษาเผด็จการโดยชนชั้นกรรมาชีพเป็นตัวขับเคลื่อน เขมรแดงเริ่มใช้วิธีที่รุนแรงปกครองประเทศเพื่อปรับปรุงระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมพึ่งตนเองปิดโรงเรียนโรงพยาบาลโรงงานยกเลิกระบบธนาคารเงินตราเน้นการผลิตโดยเกษตรกรรมหลีกเลี่ยงการให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนทางอุตสาหกรรมปฏิเสธการซื้อสินค้าจากต่างชาติและมีความคิดว่ากัมพูชาจะมั่งคั่งได้เพราะการเกษตรดังนั้นเขมรทุกคนต้องเป็นชาวนา เมื่อยึดพนมเปญได้แล้ว บ่ายวันนั้นเรื่องราวที่แสนโหดร้ายก็เริ่มขึ้น เขมรแดงเร่งรีบกวาดต้อนคนออกจากพนมเปญทันทีโดยอ้างว่าพวกอเมริกาจะมาทิ้งระเบิดใส่และโกหกว่าการเดินทางนี้ไม่ไกลมากนักใช้เวลาแค่ สองสาม วันก็ได้กลับบ้านแล้ว ทุกคนหวังว่าพวกเขาจะใช้ชีวิตที่ดีกว่ารัฐบาลก่อนหน้าแต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วพวกเขาต้องการพาคนเหล่านี้ไปทำการเกษตรตามต่างจังหวัด สิ่งที่ชาวบ้านพวกนี้ต้องเผชิญคือการถูกบังคับให้เข้าระบบนารวม ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะได้มีเสบียงเลี้ยงคนทั้งประเทศ กรุงพนมเปญกลายเป็นเมืองร้างที่เหลือเพียงครอบครัวของผู้นำเขมรแดง โรงพยาบาลก็ร้างเพราะคนไข้และคนเจ็บหนักก็ถูกกวาดต้อนไปด้วยทุกคน ทุกคนอพยพออกไปถ้าทหารเขมรแดงตรวจพบใครก็จะถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมโดยพวกทหารจะเดินเคาะประตูบ้านไล่คนออกไปคนที่ไม่ทำตามจะถูกยิงทิ้งหน้าบ้านตัวเองทันที และเส้นทางที่พลพตโกหกนั้นแท้จริงแล้วเป็นระยะทางที่ไกลมากชาวบ้านหลายคนต้องตายกลางทางเพราะอาหารและเสบียงในการเดินทางไม่เพียงพอ บวกกับพวกเขมรแดงเลิกใช้การแพทย์แผนใหม่แล้วหันมาใช้แผนโบราณที่ไร้คุณภาพในการรักษาคนป่วย ทำให้คนป่วยแทนที่จะหายก็ดันมาตายลงซะอีก ยี่สิบ เมษายน สองพันห้ ห้าร้อยสิบแปด ประชาชนที่ถูกต้อนมาจะถูกแยกแถวออกจากกัน และให้เข้าไปประจำค่ายทำงานหน่วยกลางที่เรียกว่าคอมมูน ซึ่งจุผู้คนได้ครั้งละ หนึ่งหมื่น คน ซึ่งก็คือเรือนจำดีๆนี่เองแหละครับ มีทั้งพระสงฆ์ เด็ก หญิงมีครรภ์และเชื้อพระวงศ์ ทุกคนต้องสร้างที่อยู่อาศัยเอง ทรัพย์สินถูกยึด เสื้อผ้าที่สวมใส่ห้ามมีสีสัน ต้องย้อมเป็นสีดำเท่านั้น บางกลุ่มถูกสั่งการให้ทำงานกลางแจ้งอย่างหนัก และมีอาหารรองท้องเพียงสองมื้อเท่านั้น คือปลาแห้งและข้าวต้ม ข้าวต้มที่ว่าเนี่ยบางครั้งก็มีแต่น้ำเท่านั้น คนไหนที่ต่อต้านจะโดนทรมานทุบตีและทารุณอย่างหนัก รวมไปถึงการสังหารหมู่อันเป็นตำนานที่โหดเหี้ยมที่สุดในเขมร จึงเกิดศัพท์คำว่าทุ่งสังหารขึ้น ทุ่งสังหารนี้มีมากถึงสามร้อยทุ่งที่เอาไว้ประหารและฝังกลบคนทำผิด พูดง่ายๆก็คือทุกชีวิตบทลงเอยสุดท้ายก็คือตายทุกคน การทำการเกษตรในป่าเขาทุ่งนาดูเหมือนจะเป็นนโยบายอันผิดพลาดและขาดความรู้ ถึงแม้จะบังคับคนมาเป็นแรงงานการเกษตรเพิ่มขึ้นได้เท่าไหร่ แต่คนที่ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เลย และก็ไม่ได้รับการสอนที่ดีก็ย่อมปลูกอะไรไม่ขึ้น ทั้งระบบเกษตรพังทลาย ชาวบ้านก็อดตายมากขึ้น อดอยากถึงขนาดกินเนื้อคนด้วยกันเอง ถ้ามีใครคนหนึ่งตายไปเลยก็มี นอกจากความอดอยากและการใช้แรงงานอย่างหนักแล้ว พวกเขมรแดงก็ยังโหดเหี้ยมถึงขีดสุด หากใครทำงานไม่ได้ก็จะถูกลงโทษทันที ซึ่งส่วนมากก็มักจะจบลงด้วยความตาย แต่กว่าจะตายนั้นก็ต้องผ่านสารพัดวิธีเท่าที่คนลงโทษจะคิดออก เนื่องจากต้องการประหยัดกระสุน อาวุธที่ใช้ในการสังหารคนเหล่านี้ จึงมักเป็นอะไรที่บ้านๆและป่าเถื่อน เช่น ไม้ไผ่เหลาแหลม ไม้หน้าสาม จอบเสียม เคี้ยวเกี่ยวข้าว วิธีการก็มีทั้งใช้ไม้ตี ใช้เหล็กแทง ใช้ใบตาลที่คมกริบเหมือนฟันเลื่อยเฉือนตามร่างกาย ในเหตุการณ์นี้ เด็กจำนวนมากถูกจับฟาดเข้ากับต้นไม้จนเสียชีวิต เพราะจะได้ประหยัดกระสุน เด็กที่ตายก็ด้วยเหตุผลที่ว่า โตขึ้นจะได้ไม่กลับมาแก้แค้น ผู้ใดหลบหนีจากคอมมูนจะถูกนำไปฝังทั้งเป็น ส่วนเด็กชายก็เอาไปเป็นทหารตั้งแต่อายุน้อยๆ สืบทอดวงจรอุบาทต่อไป แต่ความโหดร้ายยิ่งกว่าถูกบังคับให้ทำนา คือการโดนจับเข้าคุกเขมรที่เรียกว่าคุกตวลสเลง หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Security Office ยี่สิบเอ็ด หรือ s ยี่สิบเอ็ด ด้วยข้อหาเป็นชนชั้นนายทุนบ้าง นิยมต่างประเทศบ้าง ซึ่งคนที่เป็นเหยื่อส่วนใหญ่ก็คือเชื้อพระวงศ์ ข้าราชการ พระ หมอ ปัญญาชน ศิลปิน คนที่ไม่ใช่คนกัมพูชาแท้ๆ เช่น มีเชื้อสายไทย จีน หรือเวียดนาม คนใส่แว่น เพราะดูมีความรู้ไม่ใช่ชนชั้นกรรมาชีพ ด้วยเหตุนี้เอง ประชากรกัมพูชาที่เหลือรอด จึงมีแค่คนที่ไร้ความรู้ และไม่รู้อารยธรรมของตนเอง รากเหง้าที่หายไปและถูกชักจูงง่ายเพราะไม่ได้รับการศึกษา การเป็นชาวนาว่าทรมานแล้ว การโดนจับเข้าคุกนั้นเลวร้ายยิ่งกว่า เพราะต้องผ่านการทรมานมากมายให้รับสารภาพผิดในสิ่งที่ไม่ได้ก่อ ด้วยวิธีอันโหดร้ายสุดจะจินตนาการเช่น การถูกแขวนบนขื่อกลางแดดเหมือนตากผ้า การจับกดน้ำ การห้อยหัว ช็อตไฟฟ้า และอีกสารพัดวิธีที่สันดานดิบมนุษย์จะนึกออก โดยจะเปิดเพลงเสียงดังสนั่นในตอนกลางคืน เพื่อกลบเสียงกรีดร้องของนักโทษที่ถูกเขมรแดงทรมานจนถึงแก่ความตาย เขมรแดงไม่เพียงแต่ทรมานร่างกายของนักโทษเท่านั้น แต่ยังมีการบั่นประสาทให้นักโทษเสียขวัญอยู่ตลอดเวลา บ่อยครั้งที่นำตัวออกไปยังลานประหาร พันผ้าปิดตารอเวลาให้เพชฌฆาตลงมือ แต่เมื่อได้รับคำสั่งให้ยิง กลับเป็นเสียงไกปืนที่ไม่มีกระสุน พร้อมเสียงหัวเราะอย่างครื้นเครง จากนั้นพวกทหารจึงนำตัวนักโทษกลับไปขังตามเดิม เป็นการยั่วล้อของระบบจิตใจ ทรมานทั้งร่างกาย ทรมานทั้งจิตใจ คนที่อยู่ที่นี่ ความตายน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดให้พ้นพ้นจากความทรมานนี้ พวกผู้คุมก็ไม่นิยมให้นักโทษตายคาที่มากนัก พวกเขาอยากทรมานนักโทษมากกว่า เช่น บังคับให้กินอุจจาระหรือปัสสาวะ ถูกล่ามอยู่ตลอดเวลาแม้แต่ตอนนอนหลับ เมื่อนักโทษที่คุมขังมาอยู่ที่นี่ จะถูกถ่ายภาพและโดนบังคับให้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับตนเองและเครือข่ายของตนเอง ซึ่งพวกเขาต้องให้รายละเอียดชีวประวัติ เริ่มตั้งแต่วัยเด็กและสิ้นสุดด้วยวันที่ถูกจับกุม ทุกคนจะถูกบังคับให้เปลื้องผ้าและริบทรัพย์สินส่วนตัวทั้งหมด และถูกนำตัวไปที่ห้องขัง พวกที่อยู่ในห้องขังเล็กๆ จะถูกล่ามโซ่ไว้กับพื้นที่ดัดแปลงเป็นห่วงเล็กๆ ไว้ตึงกับโซ่ราวกับล็อกจักรยานไว้กับที่ล็อกเลยทีเดียว ในส่วนของห้องขนาดใหญ่ที่ไม่มีกำแพง นักโทษจะถูกล่ามโซ่โดยใช้ท่อนเหล็กหลายชุด การนอนนั้น นักโทษจะนอนโดยหันศีรษะไปทางทิศตรงกันข้าม เพื่อป้องกันการสื่อสาร ห้ามพูดคุยในหมู่นักโทษ และนอนพื้นเปล่า โดยไม่มีเสื่อ มุ้ง หรือผ้าห่ม ทุกคนจะต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่เข้มงวด มิฉะนั้น พวกเขาจะถูกลงโทษด้วยการเฆี่ยนตีหรือช็อตด้วยไฟฟ้า เมื่อโดนทรมานหรือลงโทษ ก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด การกระทำใดๆของนักโทษแม้กระทั่งการลุกขึ้นนั่ง การพลิกตัว หรือการผ่อนคลายตัวเอง จำต้องได้รับอนุญาตจากทหารของเขมรแดงเสียก่อน สภาพเรือนจำที่มีผู้คนพลุกพล่านและสุขอนามัยไม่ดี ทำให้เกิดการระบาดของโรคตามมาอย่างมากมาย ที่ฮอตฮิตที่สุดคือท้องร่วง แรกเริ่มเดิมทีนั้น คุกตวลสเลงแห่งนี้เคยเป็นโรงเรียนประถมและโรงเรียนมัธยมตวลสเลง สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า บนพื้นที่ขนาด หกร้อยคูณสี่ร้อย เมตร โรงเรียนมีอาคารสองหลังรวมกันเป็นคุก s ยี่สิบเอ็ด เพื่อใช้ในการสอบสวน จากห้องเรียนกลายเป็นห้องขังและห้องทรมาน พื้นที่โดยรอบถูกล้อมรอบด้วยลวดหนาม ทุกช่องทางทั้งประตูหน้าต่างหรือแม้กระทั่งรูเล็กๆ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้นักโทษที่สิ้นหวังได้มีโอกาสฆ่าตัวตาย ที่ชั้นล่างของอาคาร A ห้องเรียนหนึ่งถูกแบ่งออกเป็นสองห้อง เพื่อกักขังเขมรแดงระดับสูงที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนทรยศ ส่วนในอาคาร B C และ D เดิมเป็นห้องเรียนชั้นล่าง ถูกแบ่งออกเป็นห้องเล็กๆ แต่ละห้องมีขนาด ศูนย์จุดแปด ถึง สอง เมตร เป็นห้องขังขนาดเล็กสร้างด้วยอิฐ ชั้นล่างสร้างด้วยไม้ ออกแบบมาเพื่อสำหรับนักโทษเดี่ยว ชั้นสอง มีห้องที่ใหญ่กว่าไว้กักขังนักโทษ ที่สามารถจุนักโทษได้ถึง ห้าสิบ คน ปัจจุบัน คุกตวลสเลง คือพิพิธภัณฑ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตวลสเลง อนุสรณ์รำลึกถึงเหตุการณ์อันหดหู่ที่เต็มไปด้วยการนองเลือด ที่เปิดให้ชมเช่นกับพิพิธภัณฑ์ทั่วไป เหตุการณ์นี้ทำให้ชาวเขมรราวหนึ่งแสนคนที่มีสภาพเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีดำขาดรุ่งริ่ง ที่เขมรแดงบังคับให้ใส่ ซึ่งส่วนใหญ่ป่วยหนักด้วยโรคมาลาเรีย ยุงป่ากัด และอุจจาระร่วงมาตลอดทาง อุ้มลูกเล็กๆแนบในอก สภาพกระเซาะกระเซิงร้องไห้ขอชีวิต อพยพหนีตายผ่านเทือกเขาบรรทัด และรัฐบาลไทยที่โอบอ้อมอารีนั้น เปิดชายแดนสร้างที่พักพิงให้ชาวเขมรนับแสนคนที่หลบหนีเข้ามา ได้พักพิงอยู่ในอ้อมกอดของรัฐบาลไทยจนรอดตายในค่ายพัก ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อแผ่นดินเขมรลุกเป็นไฟลาวขุมนรก เขมรติดอาวุธอีกหนึ่งกลุ่ม จึงคิดโค่นพลพตโดยการแอบไปจับมือกับเวียดนาม กองกำลังทหารเวียดนามกว่าหนึ่งแสนนาย บุกเข้ากัมพูชา ตีเขมรแดงแตกในวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และนี่คือจุดจบของระบอบเขมรแดงที่แสนโหดเหี้ยมในกัมพูชา ที่สังหารคนบริสุทธิ์ไปกว่า หนึ่งจุดเจ็ด แสนคน ซึ่งในขนาดนั้น ถือเป็นจำนวนประชากรกว่า หนึ่งในสาม ของคนกัมพูชาเลยทีเดียว พลพตเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในบ้านที่อยู่พื้นที่ในเมืองอันลองเวงติดกับชายแดนไทย กำลังของเขมรแดงแตกสลาย บางส่วนก็ประกาศยอมจำนนและถูกจับขึ้นศาล แม้ทางการจะตัดสินว่าความตายของพลพตเป็นเพราะโรคหัวใจ แต่ก็ยังมีบางกระแสที่กล่าวว่าโดนลูกน้องเจ็บ หรือฆ่าตัวตายเพื่อหนีการถูกส่งตัวไปตัดสินโทษ และพลพตก็ตายโดยที่ยังไม่ได้รับโทษอะไรเลย ปัจจุบัน แม้กัมพูชาจะพัฒนาไปมาก มีตึกรามบ้านช่องสมัยใหม่เกิดขึ้นมากมาย แต่ก็ยังมีร่องรอยของความเสียหายหลายอย่างปรากฏให้เห็น โบราณสถานต่างๆ เช่นนครวัด ได้ถูกทำลายไปมาก รูปปั้นถูกตัดเศียร กำแพงยังมีร่องรอยของกระสุนฝังอยู่ และคนที่ได้รับผลกระทบจากช่วงเขมรแดงปกครอง ที่ยังมีชีวิตก็มากมาย ทั้งคนกัมพูชา คนไทย รวมถึงต่างชาติอื่นๆ ที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในประเทศช่วงนั้น และยังมีผู้เสียชีวิตหรือพิการจากความขัดแย้งครั้งนี้เพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆในปัจจุบัน เพราะทุ่นระเบิดที่ฝังไว้ตามชายแดน ตั้งแต่ช่วงสงครามยังระอุ ที่ยังไม่ได้รับการเก็บกู้ ยังมีกระจายอยู่ทั่วไป นี่แหละครับ เหตุการณ์ที่ทำให้เขมรสิ้นชาติ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ สังหารโหดของคนชาวเขมร ที่กระทำด้วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง ที่ได้ฟังทีไรก็หดหู่ แล้วก็มานึกพิจารณาดูว่า คนเราจะโหดเหี้ยมถึงขนาดฆ่าคนด้วยกันเองโดยไม่เกี่ยงวิธีขนาดนั้นได้เลยหรือ และนี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนเขมร วัฒนธรรมกลายเป็นสูญญากาศหายไป และไม่มีผู้สืบทอด เพราะผู้ทรงภูมิปัญญาต่างๆ ได้ถูกสังหารไปจนหมด ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆของทาง Channel ของเรา แล้วก็อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ